สวัสดีพี่น้องบัจจุบันสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone good morning good morning ค่ะ
ไม่ไปอ่ะ
โอเคลูกเดี๋ยวแม่เปิดให้ครับ สวัสดีครับลุงป้านาอาครับผมเหรอลูกแล้วอันครับ แล้วอันเปิดร้านขายของเหรอลูก มีอะไรบ้างครับ มีไข่ มีผลไม้ด้วย มีนมด้วย มีอะไรอีกอะแครอทด้วยเหรอลูก
มีเยอะ
ใช่ มีเยอะๆเลยก็มีรถเข็นด้วยเหรอคะ เข็นมาให้ลุงป้านาอาดูทางนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมครับ ลูกอาเข็นมาทางนี้หน่อยครับ รถเข็นนะเพิ่นนะรถเข็นเพิ่นก็มีได้พี่น้องเพิ่นนะพ่อค้าตัวน้อย ขายอะไรบ้างเนาะเอาบอกเอาหยิบให้ลุงป้านาอาดูหน่อยครับ มีอะไรบ้าง มี egg ด้วยเหรอ มี
มีจำตัวเลย
อ๋อ มี egg ด้วย มี egg
ไม่เอามีจำตัว
โอเค สามฟองลูก egg สามฟอง ไข่ไก่สามฟองครับ ลุงป้านาอา รับอะไรดีครับผม ไลออนมีไข่ไก่ มีแครอทมีปลากระป๋องด้วยอ่ะคุยกับลุงป้านาอาหน่อยลูก ลุงป้านาอาสนใจรับอะไรดีครับ ไลออนขายผักด้วยนะครับ มีแครอทมีแอปมีผลไม้ด้วยนะครับ มีแอปเปิลเขียวนะครับ ลุงป้านาอาทานอะไรดีครับ <laughs> ในรถเข็นเพิ่นเอารถเข็นมาให้ลุงป้านาอาดูหน่อยลูกรถเข็นเข็นมาทางนี้สิพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกทุกท่านได้อย่างกินข้าวเช้ากันนะจ้า ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อเช้านะคะเนาะอีกสิบห้านาทีบอกก็เก้าโมงวันนี้เป็นวันดีขอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะท่านผู้ชมที่น่ารักฮักแพงทางบ้านเฮงเฮงรวยรวยกันทั่วหน้าไปเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุ
แม่
นะลูกเนาะ
แม่เอ๊ะจี
ให้โอเคครับครับอ่าโอเค
ให้แม่กินข้าวแม่
โอ้แม่กินข้าวให้แม่ซื้ออะไรดีอ๋อแม่ แม่ซื้อ
แม่ดูเยอะ
แม่อยากซื้อไข่หนึ่งฟองค่ะ ฟองละเท่าไหร่คะฟองกี่บาทครับ ไข่อะไข่ไก่ลูกฟองกี่บาทหยิบมาแกะให้แม่ดูสิ
ไม่เอาไม่มี
นี่ไงไข่ไก่ลูกนี่นี่แม่แม่ซื้อแม่อยากได้ไข่ไก่ฟองหนึ่งค่ะแม่อยากได้ไข่ไก่ฟองหนึ่ง
ไม่ไม่มีเลยไม่เห็นมีไก่
แม่อยากได้ไข่ไก่ฟองหนึ่งค่ะ
ไม่ไม่มี
มีส
ไม่มีหรอกนี่ไม่มี
ิ อ๋อ โอเคโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะนั่งลงพ่อค้านั่งลงค่ะพ่อค้านั่งลงพ่อค้านั่งลงค่ะ
ไม่ไม่มีเลย
อ๋อโอเค อ๋อไม่มีเลยเหรอลูกโอเค
ไม่ ไม่มีไก่เลย
เอา นี่ไงแค่เห็นไข่ไก่อยู่ตรงนี้ไง
ไม่มีอยู่ตรง
ไม่เห็นไข่ไก่อยู่ตรงนี้ไงลูก
ฮะ ไม่
เนาะไข่ไก่ฟองเท่าไหร่ฟองสามบาทเหรอฟองห้าบาทแล้วมั้งตอนนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่อยู่เลย
อ่าไข่ไก่หนึ่งฟองห้าบาทค่ะ
ไม่เห็นหนู
อ่ะลูกเนาะมื้อนี้เป็นวันดีได้ขอให้ลุงป้าน้าอา ทางบ้านทุกๆท่านเฮงเฮงรวยรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะครับเนาะลูกเนาะ
ไม่ไม่มี
เอา
ไม่มีอะไรเลย
เอา
มีไก่วันนี้
เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันดีเด้พี่น้องค่ะ
ไม่มีไก่วันนี้
ก็ขอสาวบุญก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเฮงเฮงรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
แม่แม่จิ แม่ จิ แม่ จิ แม่จิ
โอเคลูกครับครับครับโอเค
แม่
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลุงป้าน้าอาก่อน บ๊ายบายโอ้ย <laughs> บ๊ายบายดีๆลูกบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆด้วยลุงป้าน้าอาครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับการกดติดตามและรับชมให้คุณแม่ไลออนนะครับ อ่ะบ๊ายบายลุงป้าน้าอากันลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน